เอามาปล่อยปลาอยู่นี่สบายใจสบาย
อ่ะปล่อยปลาวันพระกันนะครับ อ่ะเชิญครับ วันนี้มีแม่แม่เครือมาร่วมปล่อยปลานะครับ ปุ๊บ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 
จับเลยป้าจับเลย
อ่าตรงมุมนี้
ไปเอง
อ่า
ไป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 
ปล่อยให้ไหลไป
ไปไปไป
นี้ปลาดุกนะ
มีโชคมีชัย
อันนี้ก็ปลา ดุกอีกแล้ว นะดุกแล้วก็ดุกแล้วก็ ดุก อันนี้ตัวอะไร นี่ปลาอะไร อันนี้ก็ดุกอีกแล้วนะ
ทางนี้มันต้องยืนไปทางนั้นเลยสิ
อ๋ออันนี้แหละครับ ไปนู้นกลัวตกอ่ะดูไม้มันใกล้พังเหลือเกิน
นี่ปลาไหลนะครับอ้าว
อ่ะปลาไหล
เจอกันนะครับ
ปลาไหลครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า งวดนี้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เสร็จแล้วก็มาให้อาหารปลากัน
เดี๋ยวเก็บภาชนะก่อน ผมจะลงไปในบ่อ
อืมให้อาหารปลา ดูดูปลามันว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำ นี่อ่ะ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันเยอะไหมก็ตอนให้อาหาร นี่อ่ะพอให้อาหารปุ๊บโอ้ยปลามาจากไหนเยอะแยะเลย โอ้โห ปลาเต็มเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศให้อาหารปลาอีกสักหน่อยแล้วเราค่อย ลาท่านผู้ชมนี่ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ โอเคครับสวัสดีวันพระนะครับเจอกันพระหน้าครับ ปึ๊บ